สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งกับช่องนพอนันต์ทีวี ช่องที่พร้อมพาคุณไปเรียนรู้และเติมพลังบวกให้กับชีวิตในทุกๆวัน และเราจะพาทุกคนเดินทางเข้าสู่เรื่องราวที่ลึกซึ้งและเปี่ยมไปด้วยความหมาย นั่นก็คือ 5 วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่ชาวพุทธทุกคนควรรู้จักและเข้าใจ ในแต่ละวันสำคัญเหล่านี้จะมีภาพประกอบสวยงาม เพื่อให้คุณได้เห็นถึงบรรยากาศและความสำคัญของแต่ละวันอย่างชัดเจน พร้อมแล้วใช่ไหมคะ มาเริ่มกันเลย 1. วันมาฆบูชา วันแห่งการรวมพลังศรัทธา วันแรกที่เราอยากชวนทุกคนมาทำความรู้จักคือวันมาฆบูชา ซึ่งตรงกับวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 หรือเดือน 4 ในปีอธิกมาส เป็นวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญที่เรียกว่า จาตุรงคสันนิบาต หรือการประชุมใหญ่ของพระพุทธเจ้าและสาวกโดยไม่ได้นัดหมายในวันนั้น มีพระสงฆ์จำนวน 1,250 รูปที่มาประชุมกันโดยบังเอิญที่เวฬุวันมหาวิหาร โดยทุกองค์เป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา หรือผู้ที่ได้รับการบรรพชาจากพระพุทธเจ้าเอง และทุกองค์ก็เป็นพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญา วันนี้จึงถือเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ ซึ่งเป็นหลักคำสอนที่สรุปแก่นธรรมไว้อย่างครบถ้วน เช่น การไม่ทำชั่ว ทำความดี และทำจิตให้บริสุทธิ์ สำหรับชาวพุทธ เราสามารถทำบุญตักบาตร ฟังธรรม และเวียนเทียนในวันนี้ เพื่อระลึกถึงความสำคัญของวันมาฆบูชาค่ะ 2. วันวิสาขบูชา วันประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพาน ต่อไปคือวันวิสาขบูชา วันที่ถูกขนานนามว่าเป็นวันสำคัญสากลทางพระพุทธศาสนา เพราะในวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 นี้เองที่เกิดเหตุการณ์สำคัญ 3 เหตุการณ์ในชีวิตของพระพุทธเจ้า ได้แก่ประสูติ พระพุทธเจ้าประสูติที่พระราชอุทยานลุมพินีตรัสรู้ พระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมใต้ต้นโพธิ์ที่พุทธคยาปรินิพพาน พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานที่เมืองกุสินารา วันนี้จึงเป็นวันที่เต็มไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์และเป็นโอกาสให้ชาวพุทธได้ทำบุญตักบาตร สวดมนต์ เวียนเทียน และปฏิบัติธรรม เพื่อเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ตลอดไป 3. วันอาสาฬหบูชา วันประกาศพระพุทธศาสนาครั้งแรก วันที่ 3 ที่เราอยากแนะนำคือวันอาสาฬหบูชา ซึ่งตรงกับวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศพระพุทธศาสนาเป็นครั้งแรก แก่ปัญจวัคคีย์ที่สวนมฤคทายวันในวันนั้น พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนา หรือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ซึ่งเป็นการสอนให้รู้จักหลีกหนีจากทุกข์และกิเลส และในวันเดียวกันนั้นเอง พระอัญญาโกณฑัญญะก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์องค์แรก ชาวพุทธจึงถือว่าวันนี้เป็นวันเริ่มต้นของการเผยแผ่พระพุทธศาสนา เราควรทำบุญ ฟังธรรม และเวียนเทียน เพื่อระลึกถึงความสำคัญของวันนี้ค่ะ 4. วันเข้าพรรษา วันเริ่มต้นการฝึกฝนจิตใจ ต่อมาคือวันเข้าพรรษา ซึ่งตรงกับวันแรม1ค่ำเดือน 8 เป็นวันที่พระสงฆ์เริ่มเข้าสู่การจำพรรษาเป็นเวลา 3 เดือนในฤดูฝนในสมัยพุทธกาล พระสงฆ์จะออกเดินทางเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปยังสถานที่ต่างๆ แต่ในฤดูฝน การเดินทางอาจทำลายพืชผลของชาวบ้าน พระพุทธเจ้าจึงทรงบัญญัติให้พระสงฆ์หยุดการเดินทางและอยู่ประจำที่ในวัดเพื่อฝึกฝนจิตใจ สำหรับชาวพุทธ นอกจากการทำบุญตักบาตรแล้ว เราสามารถถวายผ้าอาบน้ำฝนหรือเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับพระสงฆ์เพื่อสนับสนุนการจำพรรษาในช่วงเวลานี้ 5 วันออกพรรษา วันสิ้นสุดการจำพรรษา สุดท้ายคือวันออกพรรษา ซึ่งตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 เป็นวันสิ้นสุดการจำพรรษา 3 เดือนของพระสงฆ์ ในวันนี้ พระสงฆ์จะทำการปวารณาหรือขอขมาโทษต่อกัน หากมีการกระทำใดที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจระหว่างการจำพรรษา นอกจากนี้ยังมีประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะ ซึ่งเป็นการจำลองเหตุการณ์ที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หลังจากเทศโปรดพระมารดา ชาวพุทธสามารถร่วมทำบุญตักบาตร ฟังธรรม และเวียนเทียน เพื่อเป็นการเสริมสร้างบุญกุศลในวันนี้ ความสำคัญของวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาทั้ง 5 วันนี้เป็นวันที่เต็มไปด้วยความหมายและเป็นโอกาสให้ชาวพุทธได้แสดงความเคารพต่อพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ การทำบุญในวันสำคัญเหล่านี้ไม่เพียงแค่ช่วยเสริมสร้างบุญกุศล แต่ยังช่วยให้เรามีจิตใจที่สงบและมั่นคง หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะช่วยให้ทุกคนเข้าใจและรู้สึกใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนามากขึ้นนะคะ หากชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องนพอนันต์ทีวี เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ ในครั้งต่อไปค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ